สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะครับ ของชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพฤษภทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีพฤษภท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไปเนาะแล้วคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเออมันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าหลุดออกจากกันแล้วนะครับ คุณกลายเป็นคนโสดไปแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้เนาะ แต่ถ้าเกิดชาวราศีพฤษภท่านใดเนี่ย ที่เออ เลิกลากับคนรักไปแต่พอมาดูดวงในคลิปนี้เขาแล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยนะครับ มาดูกันเนาะชาวราศีพฤษภในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณคาดหวังกับใครบางคนแล้วมันแล้วเหมือนไม่ได้ตามที่คาดหวังเลย พยายามทำหลายๆอย่างหลายๆเรื่องหลายๆราวเนี่ยแล้วมันก็ไม่เกิดผลเขาเองก็ไม่ได้ไปสนใจไปสนใจ อย่างอื่นนะสนใจคนอื่น หรือบางท่านไปสนใจคนคนอื่นไปฟังอย่างอื่นนะครับ คุณเองก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างปิดใจคุณมากๆเลยเนาะคุณก็ ทำอะไรไม่ได้นอกจากให้แต่ความปรารถนาดีความจริงใจให้กับเขาไปเรื่อยๆแล้วช่วงปัจจุบันล่ะเนาะช่วงปัจจุบัน เป็นยังไงบ้างเอ่ยประมาณวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับปัจจุบันเหมือนว่าด้วย วาระอะไรอะไรต่างๆในหลายอย่างเนี่ยก็ต้องมีการพบเจอหรือมีการพูดคุยหรือการติดต่ออะไรบางอย่างอยู่นะครับแต่คุณก็รู้ดีแหละว่าว่าเขาคงไม่ได้เปิดใจให้คุณแน่นอนนะคุณเองก็รู้สึกอืมฉันต้องคงต้องเดินหน้าฉันต้องออกมาจากความสัมพันธ์นี้แต่ด้วยอะไรหลายอย่างมันต้องผูกเกี่ยวพันกันอยู่อ่ะมันทำให้แบบว่ามันก็ยังไม่สามารถ เออถอยออกมาออกออกจะมาออกจากกันได้นะครับแล้วในในบางครั้งบางขณะเขาเองก็กลับมาทำดีกับคุณด้วยซ้ำมันทำให้คุณเหมือนโดนถ่วงเอาไว้อะนะไม่สามารถหลุดออกมาได้นะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ ไปดูเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกัน คุณเองจริงๆก็แอบยังมีการแอบคาดหวังกับคนคนนี้อยู่แหละเนาะแต่เขาเตือนใจตัวเองว่าพยายามเตือนบอกใจตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นไม่เป็นตามที่เราคาดคิดนะแต่ว่า ถึงไม่ว่าจะเตือนยังไงคุณเองก็ยังเขาเรียกว่ามีความปรารถนาดีเวลาเจอหรือมีการพูดคุยติดต่ออะไรยังไงคุณเองก็พร้อมที่จะทำดีกับเขานะครับแต่คุณก็แต่การคาดหวังคุณมันไม่ได้มากเหมือนสมัยก่อนนะมันมีการจับยังชั่งใจแต่เจอก็ทำดีอะนะ นะครับเพราะคุณรู้สึกว่ามันก็ยังตัดไม่ขาดกับคนคนนี้นะครับและคุณก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไม มันยังตัดกับคนคนนี้ไม่ขาดสักทีวะ <laughs> นะมันก็มีคำถามเกิดขึ้นในใจเหมือนกัน และเขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้แหละเนาะว่า ช่วงนี้เขาสองจิตสองใจนะครับบางทีก็อยากจะถอยห่างออกมาเนาะแต่บางทีก็ยังอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่นะเป็นการสองจิตสองใจมากๆเลยช่วงนี้เขาจะสนใจเรื่องราวคุณพิเศษว่าคุณทำอะไรบ้างนะแต่เขาเองถึงสนใจยังไงเขาเองก็ไม่ค่อยอยากให้ความไม่ให้ไม่อยากให้ความหวังอะไรคุณมากมายนะครับเหมือนแบบ ไม่ไม่ขออยู่ห่างๆนะแต่ก็ยังสนใจเรื่องราวของคุณเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยเนาะ อืมจริงๆเขาเองก็ เหมือนสองจิตสองใจเขาเองเหมือนสับสนด้วยแหละสองจิตสองใจว่าควรจะปล่อยให้คุณไป มีคนใหม่ดีหรือว่าควรจะทำไงดีแต่การอยากกลับมาอยากการการอยากมาคบกับคุณเนี่ยมันค่อนข้างน้อยกว่านะครับ อืมสับสนจริงๆนะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูในอนาคตกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะ ชุดแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเมษายนไพ่ชุดที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าเมษายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเมษบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดูหนึ่งถึงเจ็ดเมษายนก่อนเนาะชาวราศีเมษช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เอ้ยชาวราศีพฤษภช่วงนี้เป็นยังไงบ้างขอโทษทีจ้าไม่ใช่ไม่ใช่ราไม่ใช่ไม่ใช่เราชาวราศีเมษนะ ช่วงนี้คุณทุกคนค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ระวังด้วยเนาะบางท่านเนี่ยจะมีเรื่องเหนื่อยเรื่องงานเข้ามาแต่บางท่าน บางคนของชาวราศีพฤษภเนี่ยมันจะมีข่าวร้ายเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวมาการเจ็บป่วยหรือการสูญเสียเกิดขึ้นในบางคนนะไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่เป็นการ เหนื่อยนะเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องงานซะมากกว่านะครับ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออเรื่องความรักก็พอๆไว้ก่อนเนาะไม่ค่อยอยากไปสนใจอะไรมากมายแล้วช่วงนี้คุณจะเหวี่ยงพอคุณเหวี่ยงเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ เออไอคนนี้มันไม่ดีกับฉันฉันไม่สนใจแม่งแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้เลยพอคุณมีความเครียดความเหนื่อยเรื่องเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยคุณเลยอยากตัดใจแล้วแต่นะแต่ด้วยบุญบาปมันยังไม่หมดจากกันนะมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างนี้มันไม่ไม่จบกันง่ายๆนะครับระหว่างคุณกับคนนี้นะครับ ส่วนช่วงนี้ช่วงนี้เองเขาเองก็ไม่ค่อยสนใจคุณหรอกเขาไม่สนใจเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วก็ช่วงระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าเมษายนเป็นยังไงบ้างเนาะแปดถึงสิบห้าเมษายนเนี่ยเห็นไหมบุญบาปมันยังไม่หมดเนาะเวรกรรมพลังงานยังเกี่ยวข้องกันอยู่มันเลยต้องมีการกลับมาพูดคุยหรือทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นแต่คุณก็รู้สึกดีนะที่มีการมาพูดคุยหรือติดต่ออะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแต่เขา แต่เขาเองก็เฉยๆนะเขาเองก็ก็สังเกตได้ว่าคุณค่อนข้างเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับนะเขาเองก็รู้สึกว่าเออสงสัยคุณจะ ถอดใจในความสัมพันธ์นี้แล้วเหมือนกันนะ อืมเขาเป็นหมาหวงก้างอ่ะต้องบอกกันพอคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมอ่ะเขาเริ่มมีอาการหวงก้างเกิดขึ้นนะครับไม่ไม่ดีเลยเนาะอย่างนี้ แต่คุณเองก็ ก็ค่อนข้างงงว่าเอ๊ะตกลงเขายังไงกันแน่อยู่ดีมันทำมันทำเหมือนห่วงฉันอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีความสงสัยเกิดขึ้นนะครับในในช่วงช่วงเวลานี้ก็จบการดูดวงเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้นะครับชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะ